สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทุกคนทำไล่สีตัวอักษรเนาะแล้วก็สอนแบบ สอนไล่สีอะเกี่ยวกับการไล่สีอะไรแบบนี้เนาะ อ่ะก่อนอื่นก็เข้าไปที่แอป ไอบีสเพน นะอันนี้เราก็เข้ามาแล้ว แล้วก็กดรูปบวก แล้วก็กด 1.1 นะโอเคมันก็จะได้หน้าแบบนี้มา เสร็จปุ๊บ ให้เรากดไปที่แปรงสีตรงนี้ค่ะ โอเคแล้วก็กดแปรงสีที่หนึ่งมันก็จะได้มาคราวนี้เราต้องเลือกหัวก่อนนะ คือเราจะเอาหัวแบบนี้ นี่นะ ก็คือหัวนี้เป็นหัวปากกา marker แบบแข็ง ก็ดูชื่อตามเราแล้วก็เลือกตามได้เลยนะ แล้วก็กด แล้วก็จะเขียนคำว่าอะไรก็ได้เขียนไปเลย เขียนคำว่าอะไรก็ได้นะ แล้วแต่เรา โอเค เดี๋ยวปรับให้อันนี้ก่อน ไม่รู้ว่าจะเขียนคำว่าอะไรดี BTS ตัว S ไม่สวยเลย เดี๋ยวขอไปเขียนก่อนนะ เขียนยากมาก ค่ะ ตอนนี้เราก็ไปเขียนมาเสร็จแล้วนะ ได้แบบนี้มาแล้วใช่ไหม พอเราเขียนเสร็จปุ๊บก็ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะ ตรงนี้ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็กด Alpha Lock นะ ชึบ กดไปเสร็จปุ๊บ กดออก แล้วก็ให้เรากดไปที่แปรงสีเหมือนเดิม เสร็จปุ๊บก็กดไปที่แปรงสีอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เราก็เลื่อนลงมา แล้วก็ให้เราเลือกอันนี้นะ Airbrush สามเหลี่ยมนะ ให้เราเลือกอันนี้เลย เลือกตามเราเลยเนาะ โอเค แล้วก็กดออก และเสร็จแล้วเราอยากจะใส่สีอะไรเราก็ใส่ไปได้เลย สีครั้งนี้เราจะเป็นสีไอ้นี่ละกัน <coughs> สีแบบว่าพาสเทลนะ นี่ก็จะได้แบบนี้ เราไม่เอาดีกว่า งั้นเราเอาแบบ พาสเทลกัน ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำสีเสร็จแล้วนะ คือตอนนี้เราเปลี่ยนจากสีพาสเทลเราเปลี่ยนเป็นสีออกแบบโทนน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆหน่อยเนาะ โอเค ถ้าใครอยากจะได้สีอื่นก็ปรับเปลี่ยนตามใจชอบตามสีเราเลยนะว่าเราอยากจะได้สีอะไรเนาะ แค่นี้เองก็เสร็จแล้วง่ายๆ เสร็จแล้วเนี่ย แค่นี้แป๊บเดียวก็ได้แล้วนะคะ สวยด้วยนะ เสร็จปุ๊บนี่ก็ไม่ต้องทำอะไรนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนี่จะได้เป็นสีสันสวยงาม แล้วก็กด บันทึก ถ้าเกิดเราอยากจะให้บันทึกเราก็กดบันทึกเลยนะ นี่บันทึกเป็น PNG นะ กดไป แค่นี้มันก็จะบันทึกไปให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครอยากจะมาให้ทำคลิปอะไรอีกหรือว่า อยากจะให้มารีวิวเกมอะไรก็บอกคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย